แต่บางท่านอาจจะเป็นห้า นะฮะ อ่าก็จะมีแต่บางทีผมไม่แนะนำเนาะผมจะไม่แนะนำกรณีเดิน power supply เข้าที่ in ที่ indoor นะครับผมเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยเราจะ protect ก่อนที่คอยล์ร้อนนะครับฟิวเฟอร์อะไรต่างๆ หรือว่า barrier เขาจะ protect ที่คอยล์ร้อนก่อนนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะอ่า เนี่ยฮะ ถ้ากรณีในรุ่นของ X Inverter Plus นะครับ อันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ศูนย์หนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์สามหก นะครับเนี่ยครับการเข้าก็จะประมาณนี้ เราจะมี terminal ให้อยู่ สอง ชุด ก็คือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม
แต่ยังไม่ค่อยอ่านกันหรอก
หนึ่งคืออะไรฮะใครตอบได้บ้าง สอง
ตอน
สาม
คอนโทรล
อ่าถูกต้องครับ แต่ไม่มีรางวัลนะพี่ หมดแล้วฮะโอเคครับ หลักๆเราจะเข้าที่คอยล์ร้อนนะครับ ถูกต้องแล้วครับ อ่า ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม เก้านะครับผมส่วน power supply ก็จะอยู่ที่ก็จะมี แอล เอ็น แล้วก็กาวเนาะหลักๆ ในการติดตั้ง นะครับสามเฟสก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ สามเฟส power supply ก็จะมี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ แล้วก็ neutral
ไอ แอล จี
ส่วนระหว่างเครื่องก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ บางคนมีถามว่าคอยล์เย็นมันต้องเดินสามเฟสเข้าไหมครับ มีไหมฮะ มีไหมครับ
ไม่มี
คอยล์เย็นเป็น single phase เนาะ เพราะหลักๆมันมีแค่มอเตอร์กับแผง วี ซี ดี เนาะ อ่า อุปกรณ์ที่ใช้คอยล์ร้อน อุปกรณ์คอยล์ร้อนก็คือสามเฟสก็คือคอมเพรสเซอร์หลักๆที่เป็นการใช้งาน นะครับ อ่า
การการดึงไอ้เข้าคอยล์เย็นนี้เราเอา L หนึ่ง L สอง L สามก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าส่วนมากจะต้องดึงไป L หนึ่ง คือถ้าเราดึง L สามได้ไหม
หมายถึงว่า
ดึงไปคอยล์เย็นนะครับ
กรณีสามเฟสใช่ไหมครับ กรณีสามเฟสคือโดยโดยทั่วไปครับ
แล้วแต่เลย เฟสไหนก็ได้อืม
คือมันจะจ้ำให้อยู่แล้ว
เฟสไหนก็ได้
คือ terminal เรามันจะมี แอล หนึ่ง แอล สอง แอลสาม
เรื่อง
ใช่ไหมครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม
ง่วงนอนแล้ว
คือลายเนี่ย แอล หนึ่ง เนี่ยมันจะถูกดึงมาเข้า terminal หนึ่งอยู่แล้ว
ครับเข้าใจก็คือว่าส่วนมากจะเจออย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราย้ายไปใส่ L สามทันทีเลย
คือถ้า fixed speed ไม่ไม่ไม่น่าไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้า Inverter มันทำไม่ได้ เพราะ Inverter เขาจะ protect การสลับเฟส ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น fixed speed สามเฟสก็ผมก็จะไม่แนะนำเพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนที่คุณจะเดินเครื่องได้ คุณต้องต่อ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ให้ถูกซะก่อน ให้ แอล อี ดี มันติดสีเขียวดวงเดียวขึ้นมาก่อนดวงเล็กๆนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปจ้ำไฟอะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้เกิดเรื่องของการ phase unbalance ได้ มันก็อาจจะไม่สามารถเดินเครื่องได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น Inverter นะครับ แอร์ wall type ของเราครับ Copper สิบ Copper สิบเอ็ด Copper เจ็ด นะครับ Color Smart X Inverter Plus เคยเจอกรณีปิดแอร์ไม่ปิดเบรกเกอร์แต่กลับมาไฟกระพริบไหมครับ เคยเจอไหม อ่าเขาจะเขาจะกระพริบหนึ่งครั้งต่อวิครับกระพริบช้าๆคือถ้าลักษณะอย่างนี้ครับแสดงว่าที่บ้านเรามีไฟดับนะครับหรือว่าถ้าเราปิดเบรกเกอร์ลงแล้วเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับแล้วกระพริบหนึ่งครั้งต่อวิเขาเรียกว่า power standby นะครับก็คือในเรื่องของการ service ก็เพื่อให้ผู้ที่อยู่ภายในห้องเนี่ยรู้ว่าตอนนี้ตัวเครื่องมีไฟแล้วนะครับหลักๆก็จะมีกระพริบหนึ่งครั้งต่อวิกับกระพริบห้าครั้งต่อวิ นะครับหลักๆจะประมาณนี้ห้าครั้งต่อวินี่แสดงว่าอะไร alarm นะครับอาจจะต้องเช็ค error code อีกทีหนึ่ง
กระพริบรัวๆเลยครับ
ครับกระพริบรัวๆใช่ไหมคือลักษณะนี้ต้องเช็ค error code ก่อน เพราะมันจะมีลักษณะบางทีที่เราใช้งานแบบไฟที่บ้านเราอาจจะไม่เสถียรนะครับ
ไซโจ หืมไซโจกระพริบรัวๆไซโจ
เปิดใช้งานไปสักพักหนึ่งกระพริบรัวๆนะครับเราเช็คขึ้นโค้ด error ศูนย์ ศูนย์ สิบสอง นะครับถ้าเป็นโค้ด error สิบสองเนี่ยเขาจะบอกว่าคอยเย็นมีแผง พี ซี บี มีปัญหาคอยเย็นมีปัญหาคือเราอย่าเพิ่งไปเชื่อเขานะครับเพราะอีกหนึ่งอย่างคือเขา protect ในเรื่องของการกระแสไฟหรือว่าแรงดันไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยมันไม่เสถียร ให้เราเช็คโค้ดแล้วก็เคลียร์โค้ดปิดเครื่องเปิดใหม่ดูก่อน ครับเขาจะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติคือบางทีเผื่อเราติดตั้งแอร์ให้ลูกค้าเสร็จแล้วเราเจอเคสลักษณะนี้เราก็แนะนำให้ให้ลูกค้าก่อนประมาณนี้ได้ นะครับ อ่า ส่วนกรณีนะครับ four way หรือแขวน นะครับ four way แขวน one way ติดเสร็จไฟสีส้มติดค้างเปิดแอร์ไม่ติดใครเคยเจอบ้างครับ เคยเจอไหม ทำยังไงครับ รอกี่นาทีครับ
รอห้า รอห้านาทีสิบห้าห้านาที
ห้านาทีถูกต้องฮะต้องรอห้านาทีก่อน นะครับแต่เราในคำว่ารอห้านาทีอย่าไปสับเบรกเกอร์ขึ้นเบรกเกอร์ลงนะครับ ผมรอห้านาทีแล้วพี่แต่ระหว่างที่รอห้านาทีสับลงบ้างสับขึ้นบ้างสับลงบ้างสับขึ้นบ้างเขาก็นับใหม่นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆก็สับขึ้นแล้วรอสักห้านาทีนะครับถ้าเป็นกรณีรีโมทแบบไร้สายนะครับจะขึ้นอย่างนี้ แขวนจะขึ้นแบบนี้ หรือ one way ฮะจะขึ้นอย่างนี้ค้างไว้ห้าวินาที แต่ถ้ากรณีรีโมทแบบมีสาย
เดี๋ยวมันติด
นะครับ บางรุ่นก็จะขึ้นเป็นนาฬิกาทรายโลดอันนี้จะเป็นรุ่น สี่สิบ ดี ซี ดับเบิลยู อันนี้จะเป็นรุ่น เอ เอ็น ที สามสิบสอง อี จะขึ้นคำว่า setting ตรงนี้นะครับ
ใช่ติดตั้งครั้งแรก
รอห้านาทีเขาจะกระพริบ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 อยู่นะครับเดี๋ยวช่วงเช้าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ธงจะมีแนะนำให้อีกทีหนึ่ง นะครับผม
อ่านี่ไม่ใช่ช่วงเช้าอ่ะ
เดี๋ยวช่วงบ่าย
ตัวแล้วมานานแล้ว
เดี๋ยวผมมาแนะนำเพิ่มเติมให้
ไอ้พวกไอ้
กรณี
เออหน้าตัวแล้ว
ที่เหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมีเคสกรณีที่เหลืออยู่ให้เดี๋ยวต่อช่วงบ่ายอีกสักประมาณ ยี่สิบนาทีในส่วนของ part ของผมเนาะ
เดี๋ยวข้าวหมด โอ่งไปแล้วไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยวติดค้างกันไว้กันที่ power standby ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไง
กลัวข้าวหมดอ่ะกลัวข้าวหมด